ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดนครราชสีมาก่อตั้งเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2566 ตั้งอยู่ภายในวัดสุทธจินดาวรวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา มีคณะกรรมการบริหารจำนวน 35 คน โดยมีนายชนันชัยธงธรรมรัตน์เป็นนายกสมาคม มีวัตถุประสงค์ตามปณิธานของคณะกรรมการผู้ก่อตั้งคือ เพื่อการศึกษา การปฏิบัติ การเผยแผ่ ส่งเสริมเชิดชูและปกป้องพระพุทธศาสนา ตลอดทั้งเพื่อส่งเสริมคุณธรรม สามัคคีธรรม วัฒนธรรม และบำเพ็ญประโยชน์สาธารณกุศล ร่วมมือกับองค์กรการกุศลต่างๆ อีกทั้งการสนับสนุนกิจการเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา วันที่ 31 ตุลาคม 2567 ครบรอบ 1 ปีของการก่อตั้ง สมาคมมีพัฒนาการที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ตรงกับวันมาฆบูชา เพ็ญ 15 ค่ำเดือน 3 ได้เปิดตัวยุวพุทธิกสมาคม สู่สาธารณชนเป็นปฐมฤกษ์ โดยเชิญชวนสถานศึกษานำนักเรียนนักศึกษาทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และอุดมศึกษา รวมทั้งเชิญคณะกรรมการยุวพุทธิกสมาคม ที่ปรึกษายุวพุทธิกสมาคม พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา และมูลนิธิพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา ตลอดทั้งสาธุชนรวมบำเพ็ญกุศล สวดมนต์ฟังธรรม เจริญจิตภาวนา และเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ เป็นการปฏิบัติบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา โดยการนำของพระอุดมธีรคุณ เจ้าอาวาสวัดสุทธจินดาวรวิหาร และรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาฝ่ายธรรมยุต ในการบำเพ็ญประโยชน์สาธารณกุศล การสนับสนุนกิจการเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ยุวพุทธิกสมาคมได้ร่วมมือกับองค์กรการกุศลต่างๆเป็นประจำ เช่น พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา มูลนิธิพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา องค์กรทางศาสนา องค์กรภาครัฐและเอกชน ตลอดทั้งประชาชนโดยทั่วไป ด้วยการร่วมจัดงานทอดกฐินผ้าป่า การบรรพชาพระภิกษุสามเณร การถวายทุนการสอบปริญญาธรรม รวมทั้งการสังคมสงเคราะห์ผู้ยากไร้ ด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค การมอบทุนการศึกษา มอบเงินสิ่งของต่างๆ แก่ผู้ประสบอุทกภัยเป็นต้น เนื่องด้วยยุวพุทธิกสมาคม มีภารกิจที่เป็นจุดเน้นที่สำคัญ คือการพัฒนาเด็กและเยาวชนในวัยเรียน ให้มีคุณธรรม นำชีวิตให้เป็นคนดีมีจิตอาสา จึงได้นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาในเรื่องไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา ศีลคือความปกติของกายและวาจา สมาธิคือความตั้งมั่นแห่งจิต ปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริง มาเป็นหลักในการพัฒนาจิตเพื่อแก้ปัญหาของเด็กและเยาวชนในวัยเรียน ในด้านคุณธรรมแต่ละบุคคล ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาสังคม เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต และพัฒนาสังคมที่ครบวงจร มีประสิทธิภาพในที่สุด การแก้ปัญหาหากยังละเลยเรื่องของจิตก็ยังเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกจุด เพราะจิตเป็นบ่อเกิดของความดีและความชั่วทั้งปวง ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ การพัฒนาจิตจึงเป็นรากแก้วของการพัฒนาทุกเรื่อง ดังที่มีผู้กล่าวว่า จะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะกินต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนางานต้องพัฒนาคน และต้องเริ่มต้นที่การพัฒนาจิต จะพัฒนาอะไรก็ติดถ้าจิตไม่พัฒนา จึงมีกิจกรรมนำนักเรียนเข้าค่ายอบรมสมาธิเบื้องต้นเป็นเวลา 3 วัน 2 คืนสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา หรือ 4 วัน 3 คืนสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ครั้งละ 200 คน โดยใช้งบประมาณแต่ละครั้งจำนวน 100,000 บาทเศษ ที่สถาบันพัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติวัดวะผูแก้ว อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา และยังมีการอบรมตามโครงการพิทักษ์ชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนมีความรักและเทิดทูนใน3สถาบันหลัก ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจสืบไป การพัฒนาคุณธรรมเด็กและเยาวชน ให้เป็นคนดี นับเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งของทุกสถาบัน ตั้งแต่สถาบันครอบครัว สถานศึกษาหรือทุกๆสถาบัน โดยเฉพาะองค์กรทางพระพุทธศาสนาที่สังคมวาดหวังไว้ คณะกรรมการบริหารยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดนครราชสีมา มีความตระหนักในเรื่องดังกล่าวเป็นอย่างยิ่ง จึงได้เชิญคณะกรรมการที่ปรึกษาของสมาคม มาให้ข้อคิดข้อปรึกษา เพื่อให้ได้แนวทางการพัฒนาคุณธรรมของเด็กและเยาวชนอย่างเป็นระบบและยั่งยืน เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีภูมิคุ้มกันในการอยู่ร่วมกันในสังคม ซึ่งอาจมีภัยโดยรอบด้าน เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2517 ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมพุทธสมาคม จังหวัดนครราชสีมา และนับเป็นคุณูปการต่อลูกหลานของชาวนครราชสีมา นั่นคือที่ประชุมที่ปรึกษาของยุวพุทธิกสมาคม ได้มีฉันทามติให้ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดนครราชสีมา จัดตั้งกองทุนพัฒนาคุณธรรมเด็กและเยาวชน จังหวัดนครราชสีมาขึ้น เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของยุวพุทธิกสมาคม พุทธสมาคม มูลนิธิพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา ที่ได้ร่วมทำงานกันมาโดยตลอด ซึ่งจะได้ร่วมมือสร้างสรรค์พัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เป็นคนดีของสังคมสืบต่อไป